น้ำพริกปลาย่างไม่ใส่ชูรสแล้วค่ะไม่มีค่ะปลาย่างไม่ใส่ชูรสไม่มีนะคะไม่ใส่ชูรสชูรสจะมีสูตรดั้งเดิมอย่างเดียวค่ะไม่ใส่เนื้อสัตว์ไม่ใส่ผงชูรสนะคะมีสูตรเดียวปลาย่างเราไม่ได้ทำค่ะ ต้องขอโทษด้วยนะคะคุณขา น้ำพริกเผาปลาย่างทำเสร็จวันนี้นะคะร้อนๆเลยค่ะวันนี้ยังส่งไม่ได้อยู่เนี่ยค่ะ ต้องรอให้เย็นก่อนเราถึงจะแพ็คได้อะแล้วน้ำพริกก็ไม่ใช่เย็นง่ายนะทุกคนต้องค้างคืนมันถึงจะเย็น วันนี้ถึงได้ว่างเนี่ยมานั่งเมาส์มอยเนี่ย
เมื่อวานนี้ส่งเนี่ยฝนตกใหญ่เลยนะ
เหรอ
กับเมื่อวานเนี่ย
เหรอ
เฮ้ย
โอ้
ก็ฝนตกนะ
เหรอแล้ววันนี้
วันนี้ไม่ตก
โต๊ะ สูตรดั้งเดิมนั่นแหละค่ะสูตรดั้งเดิมไม่ใส่ปลาย่างนะคะไม่ใส่ผงชูรสค่ะไม่ใส่เนื้อสัตว์ไม่ใส่ผงชูรสค่ะสนใจก็ดูช่องทางการสั่งนะโปรไฟล์โยมหนึ่ง จ๋านมัสการพระคุณเจ้าจ้า วันนี้วันเข้าพรรษาให้พรหน่อยสิจ้า <laughs> เมื่อเช้านี้หนูจัดหนักไปแล้วค่ะ ด่ามาลงกงเก่งสวัสดีค่ะคุณพี่ยายลุกขึ้นมานั่งคุยหน่อยคิดถึงยายแล้วจ้า
ถาม ถามลุงตาที่หิวข้าวเย็นหรือเปล่า
อะไรนะ ฮะ
ถามลุงตาที่กินข้าวเย็นเปล่า
<laughs> ยาย
ไปกินกับข้าววัดข้าววัด
ยาย ต่างตรงไหนดูหน้าโปรไฟล์มี ไอ ดี อยู่ค่ะ แอด ไอ ดี มาได้นะคะคุณเราไม่มีตะกร้าตะแกรงไม่มีอะไรเราไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะคุณขาโยมหนึ่งปากแดงขโมยลิฟต์ยายมาหรือครับรวยรวยครับสาธุหลวงพี่คุณหนึ่งน้ำพริก กิโลกรัมละเท่าไหร่คะ <laughs> มี มีกระปุกครึ่งกิโลสองร้อยสิบห้าบาทกระปุก สองร้อยห้าสิบกรัมก็หนึ่งร้อยสิบห้าบาทแล้วคุณขา ดูรายละเอียดได้นะคะแอด ไอ ดี มาได้ค่ะซื้อไม่ซื้อไม่เป็นไรมาไต่ถามได้ค่ะ แล้วกินอะไรไปยังในตอนบ่ายกินน้ำข่าวไปยังข้าวปลา
ยัง ยังไม่ได้กิน
แล้วข้าวปลานาเกลือ
ข้าวก็ไม่ได้กิน
โอ้โหแม่กันมัวก็นอนเนี่ย
น้ำขาวก็ไม่ได้กิน
เดี๋ยวไปจัด น้ำข่าวให้ยายสักแก้วก่อน ไปไปด้วยกันพวกเรา บ่ายสองบ่ายสามไปแล้วอ่ะ ธรรมดาบ่ายสองต้องให้กินแก้วนึง ฉันก็เลื่อยเปื่อย
แม่ไม่เคยเอาให้กินไม่เห็นเอาให้กินนะ
เขานอนหลับไม่ค่อยสบาย ยายอารมณ์ยิ้มตลอดเลยใช่ไหมอารมณ์ดียิ้มตลอดเลย บ่นอะไรเว้ย บัญชีคุณไพบูลย์นะครับครับ ฉันน่ะชื่อไพบูลย์นางสาวไพบูลย์โอ้ยไม่ใช่นายไพบูลย์แม่จะบอกผิด <coughs> สวัสดีจ้าน้องๆ ผีโลกอยู่ตรงไหนพรุ่งนี้พี่มาพระโลก อยู่ตรงวัดโหลมนี่ รู้จักวัดโหลมไหมเรา คุณหนึ่งถ้าสั่งน้ำพริกเข้าไปช่องแชทใช่ไหม แอด ไอ ดี ครับพี่ขา แอด ไอ ดี มาได้ไหมคะบ้านเขียวอะค่ะ มี ไอ ดี หรือว่ากดลิงก์ก็ได้ค่ะกดลิงก์หน้าโปรไฟล์มีลิงก์อยู่กดเข้ามาไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวว่าเป็นลิงก์มิจฉาชีพมิจฉาแชบอะไร ลิงก์หนูก็กดได้ในช่องหนูรับรองไม่มีไม่มีอันตรายค่ะดูซิหน้าสวยๆอย่างนี้จะไปมีอันตรายอะไรเนี่ยใช่ไหม เออวันนี้พายายไปทำบุญที่ไหนพี่หนึ่งไม่ได้ไปบุญทานไม่ได้ไปน้องๆเอ้ยอยู่บ้านนี่แหละ บุญไม่ทำกรรม <laughs> อุ้ย
ปิดพัดลมเปล่า
ปิดทำไมไม่ต้องปิด มันเปรี้ยวเหรอ
มันหนาววะ
เหยื่อ ร้อนจะตายจะมันหนาวยีดอกไม้ สวัสดีจ้าคุณหนึ่งคุณยายสวัสดีจ้า เป็นไงบ้างน้องๆคุณแม่คุณแม่ดีขึ้นหรือไหมคะ สบายดีแล้วนะคะ สวัสดีค่ะคุณหนึ่งสวัสดีค่ะสวัสดีสำหรับการติดตามนะคะคุณขา คุณยายคุณหนึ่งน่ารักมากค่ะตามดูทุกวันขอบคุณค่ะยายดอกไม้น่ารักค่ะน่ารักไหมเนาะ ยายดอกไม้น่ารัก อย่าให้ดื้อได้ใช่ไหม ลันเรียกวิวิวิบางวันก็จะจะเชือดเขาหอยกัน บางวันก็คุยกันดีกันนุ่งกันนิ่งนี่แหละบางวันก็ <laughs> ฉันก็บ้าๆบอวะ ลมไม่ดีขึ้นมาก็โวยวายสิ ยีดอกไม้ก็ลั่นเสด็จอะแกไม่รู้อะไรกันอีแก้ว ฉันก็กินเนี่ยแต่ฉันกินตอนเช้าแก้วเดียวก็อยากจะกินวันละสองแก้วเหมือนกันแต่กลัวเปลือง <laughs> ให้ยายยายกินวันละสองแก้วฉันกินวันละแก้วโอ้ยเช้ามากินแล้วมันชื่นใจดีจริงๆด้วย ฉันติดแล้วเออกินแล้วชื่นใจอะ เจ๊ส้มสีมณีเด้งดึงดึงแหมวันนี้ไปทำบุญนะคะโมทนาสาธุบุญด้วยนะคะเจ๊ส้ม เป็นชัวแพงไหมพี่หนึ่งที่สงขลาแพงจัง ซื้อย่อยร้านขายยาร้านเล็กๆนี่ก็ เท่าไหร่เว้ย แปดสี่ห้า ถ้าร้านใหญ่ก็เจ็ดเก้าเก้า แพงกว่ากันสี่สิบหกบาทเนาะแต่ต้องเข้าไปในเมืองร้านใหญ่ๆ ถ้าฉันไปใครไปฝากซื้อทีก็ สี่กระปุกห้ากระปุกก็ได้เดือนนึง ถ้าใกล้ๆแถวนี้ก็เที่ยวซื้อทีละสองกระปุก อะไร
มากเกินนะ
มาเกินจะกินไหม
กิน
อืมนึกก็ไม่กลับบ่นทำไมว่ามาเกินนะไม่กินได้นะไม่ว่าอะไรนะ ไม่ได้งอนะดอกไม้ ใช่ไหม ไม่งอให้กินนะ แต่ทุจ้า เอ้ย สวัสดีเจ๊ส้มคนสวยเดี๋ยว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 หก ขึ้นบันไดสองชั้น อ้าว อ้าวขอเบอร์ผู้รับหน่อยค่ะใครแก้วไม่มีเบอร์แก้วตายแล้วกูหาตายเลยเขาเนี้ย อืม ของใครคนไหนแล้วเนี่ย ตกหล่นไปไหนแล้วเนี่ย พี่โลก ตายแล้วกู มันไปยังไงแล้วเนี่ยเบอร์อะ จะตกหล่นแล้วก็ท่านก็ตามหายากว่ะ เฮ้ย ปวดหัวว่ะ แบบนี้ ขอเวลากันทุกคน รับก็ส่งไม่ได้ ชาวอุทิศสำนักงาน สรรพสามิตนี่เองเหรอ ดูอยู่หรือเปล่าคะคุณขาทักมาหน่อยค่ะ อืม ตายเลย ไม่รู้ตกหล่นไปยังไงได้ สั่งน้ำพริกยังไงหรอ ดูช่องทางการสั่งหน้าโปรไฟล์ค่ะ แอด ไอ ดี ได้ค่ะ อืม ยุ่งเลยชิบหายอ่ะ อืม มันจะมีเสือกตกหล่นอย่างนี้กันเนาะ มันอยู่ตรงไหนวะ ปวดประสาทเลยแบบนี้ หาเบอร์โทรคน รับไม่ได้ ยายคุยก่อนดิอ่ะ คุยกับเขาหน่อยสิ
ฮะ
คุยกับเขาหน่อยสิ ฉันมีธุระแล้ว
คุณยายทำ ทำอะไรคะ
เครียดไปแล้ว
สวัสดีคุณยายดอกไม้และพี่หนึ่ง คิดตามอะไรเคย ติดตาติดตาม ยายน่ารักดี อ่า สวัสดีค่ะคุณยาย และนี่ สวัสดีคุณยาย สวัสดีวัน วันเข้าพร ยายสองกระจก หรือ วิไล ยายชอบแว่น ชอบแว่นไหม คะ สวัสดีวัน สวัสดีวัน ขา พร เข้าพรรษาครับคุณหนึ่ง คุณ และคุณยายยายมาไม่ทันสวัสดีคุณยาย บนทา สวัสดีคุณยาย ยายไปทำบุญ ไปทำบุญที่ ลมพัดยายดีจัง ยายไปทำบุญมาไหมครับ ยายดอกไม้ยายดอกไม้ครับ สวัสดีวันเข้าพรรษา ยายทำเวลาหน่อย หนูมีอายุเท่ายายหนูพอใจแล้ว ยายยังเห็นตัวหนังสือเก่งจังเลยค่ะ ยายไม่ทานแป้งเหรอไม่ทาแป้งเหรอไม่ได้ทา สายตาดี อ่ะ ยายมีลูกกี่คนมีลูกสามคน ยายหัวล่อให้ได้ฟังหน่อยค่ะ มนทา จัด จัด จัดผล ผลงานเพลงหน่อยยาย กุหลาบ ชอบ ทัก ไรไปแล้วนะคะ พงศักดิ์ วิ วิมาวินาคมอะไรไม่รู้อ่านไม่ออก ชอบยายหัวล่อ นั่นดอกอะไรชัดไว้เหนือหู อีกสองคนไม่คอยเห็นเลย ฉันอยากรู้ เอ๊ะดอก ดอกไม้นั้น ร้องเพลงทับหูให้ฟังหน่อยมนทา สวัสดีครับคุณยาย เก่งมากยายดอกไม้เออ เข้าร่วมแล้ว สวัสดีครับ ยาย ติดตาม อ่านไม่ออกนี่ไม่อ่าน เข้าร่วมแล้ว โปรดเถิดดวงใจโปรดได้ฟังแกงนี้ก่อน อย่าด่วนหลับนอนอย่าด่วนทอดถอน หรือไทยจำเสียงยายได้หรือเปล่า ตัวเรานั้นอยู่ที่ไหน โปรดจำไว้ให้แน่นอนสวัสดีคุณยาย ฟังอะไรนะ คุณยายแว่นยังอยู่ประจำ <laughs> จำเสียงยายได้ไม่ได้ ยายกินทุเรียนหรือยังยัง ยายดอกไม้ร้องเพลง ยายดอกไม้ เพลงเพราะจัง ยายร้องผิด <laughs> ยาย คุณยายดอกไม้รถไฟ รถไฟอะไรเล่า ยายเกิด เกิดปีมะโรงหรือเปล่าคะเฮ้ยยายไม่ใช่ปีมะโรง สวัสดีค่ะคุณยายน่ารักมากค่ะยายมี ยายมีขำวันนี้ยายไม่ใส่ ดอกไม้เหรอคะเออใส่ดอกไม้อะไรเล่า ขอเพลง อ้าวมิดไปเลยยาย รักน่ารักมากๆค่ะไม่ใช่ยายเกิดปีมะเมีย ไม่ใช่เกิดปีมะเมียปีอะไรเล่า เข้าร่วมแล้ว ตรวจสอบยืนยัน เพื่อดำเนินการต่อ ขอ สวัสดีค่ะยาย ไม่ใช่ยายเกิดปีมะเมีย คิดถึงคุณยายยายดอกไม้เกิดปีมะเมีย มันทำไมรู้วะสวัสดีค่ะคุณยายเกิดปีมะเสงแน่เลย แน่เลยค่ะไม่ใช่มะเสง สวัสดีคุณยายชอบ ดูคุณยายพูดเรื่อง เรื่องตัง มิน อะไรรู้ ยายอ่านหมด ต่อ อะไรไม่รู้อ่านไม่ออก สวัสดีค่ะคุณยาย ยายมีกะ แพ็กเสียง มิด <coughs> สาธุสาธุสาธุยาย ไก่งามยามจะบิน โอ้ยไม่ร้องแล้ววันนี้เหนื่อยวะ เหนื่อย หากินหากินไก่ลังเออไม่ร้องแล้ววันนี้เหนื่อย เพลงไม่ร้อง นานๆหันหน้ามามอง <laughs> เหนื่อยไหมครับยายเหนื่อยสิ นี่ ยายอยู่จังหวัดอะไรจังหวัดพิษณุโลก อย่าเพิ่งเหนื่อย ยาย อะไร ยายอดทนก่อน อดทนไม่ไหวใช่ไหมไม่แรงสัก สักผลงานเพลง ยายกินข้าวหรือยังครับยัง ข้าวเย็นยังไม่ได้กิน สวัสดีคุณยาย กับน้องหนึ่ง คุณยายน่ารักจังค่ะ แต่ ตะ ทะนุบำรุงให้รุ่งเรือง คิดถึงคุณยายนะคะ สาว สวัสดีคุณยายสม เป็นเมืองของไทย คุณยายอายุเท่าไรแล้วครับ เก้าสิบสี่แล้ว คุณยายสายตาดีจัง ไม่ได้มาดูคุณยายหลายวัน เลยครับเลยค่ะ ผมอยู่พิษณุโลกครับคุณยาย อยู่พิษณุโลกเหรอ คิดถึงนะคะ น้ำพริกพี่หนึ่งอร่อย ไหมคุณยายอร่อย เราชาวไทยเกิดเป็นไทย ตายก็ไทย ให้เราชาวไทยแก้ว คิดถึงเสมอค่ะ หนูอยู่ ชลบุรี ผมอยู่วัดจันทร์ ครับคุณยาย อยู่วัดจันทร์หรือ <laughs> ผมอยู่วัดจันทร์ คุณยายเอออยู่พระจันทร์ดูแล้ว วัดจันทร์ตะวัน กับ วัดจันทร์ ตะวันออกครับคุณยาย <laughs> ตะวันออก ไก่งาม พิษณุโลกฝนตกไหมครับ ไม่ตก เขามีเจ้าของจองแล้วหรือยัง พิษณุโลกฝนตกไหมครับไม่ตก ทำไมถึง ไม่ตกเอาก็ไม่รู้เหมือนกันทำไมไม่ตก <laughs> คุณยายอยู่แถวไหนหรือครับ อยู่แถววัดโลมวัดสกัดตะวัน ขอให้คุณยายดอกไม้สุขภาพแข็งแรงนะคะ นะคะคุณยายความเข้มแข็งของ สุขภาพแข็งแรงนะคะ ยายดอกไม้ สวัสดีคุณแม่ แข็งแรง จังเลย ใครไว้คุณแม่ ยายกินต้มจืดหรือเปล่าเช้านี้กิน มีปลาต้มไหม มีปลา ปลาเค็มไหมมี <laughs> พี่หนึ่งไปไหนอยู่ <laughs> หนูอยู่ โคราชค่ะยายชอบดูคุณยายค่ะขอบคุณค่ะ เหนื่อยไหมคะเหนื่อย สวัสดีเด็กหญิงดอกไม้ <laughs> ใครมันช่างเขียนวะ <laughs> ใสสีแดงเลยวันนี้ อยากสั่งน้ำพริก อยากกินกัน อยากอยากกินกันสวัสดีคุณยายทุเรียน ทุเรียนยัง ยังคะ วันนี้ ยังไม่หมดนะ ขอให้คุณยายมีสุขภาพแข็งแรงค่ะ ให้คุณยายสุขภาพแข็งสวัสดีค่ะยายกับสวัสดีค่ะคุณยาย ขอบคุณค่ะ ขอยืมแว่นใส่หน่อยครับ คุณยาย เอ๊ะเขายืมมาแล้วยายจะเอาอะไรใส่เล่า <laughs> ไปซื้อเซ่ <laughs> ถ้ายืมยายยายก็ไม่มีอะ <laughs> สวัสดีคุณยายวันนี้กินทุเรียนหรือยัง อ่านเก่งจัง สวัสดี สวัสดี ยายเก่งค่ะ แว่นสวยนะคะ ยาย <laughs> ยายกี่ขวบ เก้าขวบ <laughs> เก้าขวบกว่า <laughs> ยายดอกไม้อ่านหนังสือ เก่งมากเลยค่ะ ใครอยู่ใกล้ๆเอาน้ำให้ยายหน่อย <laughs> เสื้อสวย ขอซื้อโบกต่อหน่อยครับ โบขอซื้อโบต่อหน่อยครับ คุณยายน่ารัก ป้าแป๊ว น้ำผลไม้สด ปั่นส่งสาย รัดคอ ข้อมือของทีม ยายอายุเท่าไร เก้าสิบกว่าแล้ว เก้าสิบสี่แล้ว ยายน่ารัก